แวะไปดูที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยากันบ้างนะครับ ก็จัดงานสรงน้ำพระแห่พระทางน้ำเป็นการต้อนรับสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย ริมสายน้ำพร้อมกับจัดโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะครับ รับปีใหม่ไทยปีนี้ ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะครับ ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ในกิจกรรมพิเศษ สรงน้ำพระแห่พระทางน้ำที่จัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศวิถีชีวิตไทยริมน้ำที่มีเสน่ห์สืบสานวัฒนธรรม ที่ดีงามของชาวไทย โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับให้ความสนใจเข้าร่วมชมเป็นอย่างมาก ภายในงานได้จัดขบวนแห่พระทางน้ำเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ได้ร่วมกันสรงน้ำพระอย่างทั่วถึง เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทย โดยใช้เรือล่องผ่านเส้นทางกลางตลาดเลยนะครับ เป็นการเสริมบุญบารมีให้ผู้ร่วมงานทุกคนตลอดเส้นทาง และเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ไทย ตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาครับ ก็ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย เพียงแค่แสดงบัตรประจำตัวประชาชน ก็สามารถเข้าได้ฟรีครับ และถ้าโพสต์รูปใน Facebook อ่าแล้วใส่แฮชแท็กตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาด้วย อันนี้รับบัตรนั่งเรือสะเทือนน้ำสะเทือนบกฟรีครับ หรือแต่งชุดไทยแล้วก็โพสต์รูปถ่าย พร้อมกับใส่แฮชแท็กว่าตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา อันนี้ก็จะได้ลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกครับ โดยตัดสินจากจำนวนไลค์แล้วก็ยอดแชร์ และยอดแสดงความคิดเห็น หมดเขตสิ้นเดือนครับ สามสิบ เมษายนนี้